ไปดูการจัดงานบุญวันสารทไทยที่จังหวัดลำปางกันนะคะ ซึ่งชาวลำปางค่ะก็ร่วมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีพื้นบ้าน จัดงานทำบุญวันสารทไทยของชาวลำปาง ร่วมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีพื้นบ้าน โดยการจัดงานบุญนะคะ เป็นวันสารทไทยนั่นเองค่ะ ประชาชนชาวลำปางนะคะร่วมจัดงานบุญประเพณีวันสารทเดือนสิบสืบสานพุทธประเพณีอันยิ่งใหญ่งดงาม แล้วก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของชาวไทย ที่ศาลาการเปรียญวัดบ้านฟ่อน หมู่ที่สองตำบลชมพูอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง โดยได้นำดอกไม้ธูปเทียนสำรับอาหารคาวหวาน ผลไม้เครื่องไทยทาน และเครื่องอัฐบริขารจตุปัจจัย แห่เดินทางเข้าวัดกันอย่างคึกคักค่ะ เพื่อร่วมทำบุญในวันส่งเปรตเนื่องในงานเทศกาลสารทเดือนสิบซึ่งถือว่าเป็นการทำบุญครั้งยิ่งใหญ่ประจำปีในวันแรม สิบห้า ค่ำเดือนสิบด้วยค่ะ
พร้อมกับมีการประกอบพิธีทางศาสนาสวดมนต์ทำบุญใส่บาตรพร้อมกับนำภัตตาหารสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆมอบถวายแด่พระภิกษุสงฆ์เพื่อเป็นการแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลนะครับไปให้กับบรรพบุรุษพ่อแม่ปู่ย่าตายายและญาติพี่น้องที่ได้ล่วงลับไปแล้วรวมทั้งได้ร่วมกันถวายองค์ผ้าป่าบริจาคเงินสมทบทุนถวายให้กับวัดบ้านฟ่อนเพื่อไว้สำหรับเป็นทุนในการซ่อมแซมปรับปรุงอาคารเสนาสนะภายในพุทธสถานของวัดเพื่อให้พระภิกษุสงฆ์นั้นได้มีสถานที่ในการปฏิบัติศาสนกิจช่วยจรรโลงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองมั่นคงสืบไปครับ
ค่ะก็